C300 bluetec Hybrid ว่าเติมน้ำยาบ่อยคันนี้ ก็เติมน้ำยาบ่อย อันนี้ถอด แอร์แบ็กคันนี้แอร์แบ็ก กล่องนิดเดียว แล้วมันขาดมันหลุดไปแล้วด้วยเนี่ย เรา เอาเดี๋ยวก่อนจะค่อยบอก ค่อยดูวิธีการใหม่ที่ เราถอดปลั๊กออกมาถอดปลั๊กมาแล้ว
กูก็เปิดพัดลมอีกเนี่ย
จำได้ว่าที่มันยืนมองเราอะโอ้โห
เรากูถอดไม่เป็นอีกใน2 วัน เนี่ยตรงนี้ถ้าไม่ได้ไม่เอาไว้เสียไม่รู้เลยออกไม่เป็นเลย
โอเค เอาละ แยกออกมานี้ นี่เราต้อง ใส่อะไรแปะไว้กันมันเคลื่อน
ออกนะ
รั่วนะครับรั่ว นี่ขึ้นมาแล้วปัดปัด นี่ขึ้นมาปัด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  รั่วนะครับรั่วจุดนี้ รั่วจุดนี้นะครับ เห็นนะขึ้นมาแล้ว รั่วจุดนี้ อันนี้ถอดตู้แอร์ไปแล้ว ด้านนอกก็ถอดประมาณนี้แหละ Benz ไฮบริด เป็นไฮบริดนะครับเป็นไฮบริด Benz C300 คอยล์เย็นรั่ว ตอนนี้คือเปลือกตู้ คอยล์เย็นก็อยู่ข้างในนี้ เปลือกก็ มอเตอร์หมุน ของมัน วาล์วเป็นวาล์วธรรมดาใส่เข้านี่ มันจะมีลิงอยู่ ลิงมันเป็นประเก็นนะนี้ ลิงของเขาจะเป็นประเก็น เหมือนกันนั่นเลยมันเป็นประเก็น นี่แกะออกมาไว้แล้ว นี่คือตัววาล์วมัน ตอนนี้คอยล์เย็น อะไรใส่ คอนโซลแล้วคอนโซลใส่แล้วกำลังทางเสือกอะตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะตรงนู้น ยกคอนโซลหน้าปัดใส่แล้วครับ ต้องจัดระเบียบให้ดี โอเค ท่อลมล่างเดียวต้องใส่ไปพร้อมกันนะกับตัวนี้ แต่เราดึงออกดึงออกมาพร้อมกันแล้วใส่เข้าไปพร้อมกัน มันจะเสียบง่ายไง สายไฟเราก็จัดระเบียบ ดูดีๆ ท่อลมนี่ก็ ใส่ท่อนี้สายเส้นนี้ เส้นนี้มานี่ เส้นท่อลมมันต้องไปเสียบข้างในนี้สองข้างเหมือนกันเลย ท่อนี้ต้องเสียบคนนี้ โอเค ใส่เข้าไป ใส่ข้างๆนี่แหละ โอเค แล้วก็ปึ๊บกัน นี่เข้านี่เข้า อันนี้ก็ใส่คอนโซลไปแล้วครับใส่คอนโซลไปแล้ว ประกอบไปเรื่อยๆเริ่มการประกอบครับประกอบกับ Benz C300 W205 ครับ
ว่าเราบอกแล้วมันร้อนเห็นไหม
ตัวนี้มี solenoid อีก solenoid อยู่ข้างนอก solenoid อยู่ข้างนอกตัวนี้มี solenoid อยู่ข้างนอกวาล์วข้างใน มี solenoid อยู่ตรงนี้ มี solenoid อยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง นี่ประกอบไปแล้วครับประกอบไปแล้ว ประกอบไปแล้ว ประกอบเข้าไปแล้ว นี่ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ก็มีน็อตยึด1 2ข้างในนี่อีก2ตัว โอเค ครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะใส่เรือนไม้แล้วทีนี้ ปลั๊กมีปลั๊กเดียวเสียบเรียบร้อยแล้ว นะครับใส่แล้วก็ดันเข้าไปเลย มีน็อตยึด2ตัวข้างล่างนี้ โอเคใส่แล้วดันเข้าเลย
เนี่ยเอาแน่ๆกินเนื้อ งัดตรงนี้ออกให้ได้ก่อน
bluetec เสร็จเรียบร้อยแล้วครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประกอบเสร็จเรียบร้อย ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย โอเค ไม่มีสัญญาณโชว์นะครับ อันนี้เติมยาเรียบร้อยแล้วครับ เติมยาได้ 6 องศา 7 องศา ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันครับตัวนี้ แยกซ้ายขวาไงเนี่ย อ๋อใส่กับข้างกันเนี่ย ทำไม ดูใหม่ก็ดูใหม่ นี่ก็ใส่ไม่ถูก ไม่ออก ซ้ายขวาพอ โอเคได้ดูใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ได้6 องศา 5 องศา ก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะ 5.9 กับ 6.2 5.7 นี่ก็โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ประกอบเรียบร้อย ครับ Benz Hybrid C2 C300 W205 W205 ครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็น พัดลมนะครับแล้วเกิดขึ้นมันก็มีจอบอก 1 2 3 4นี่เป็นออโต้อันนี้ก็เป็น อุณหภูมิเปิดอุณหภูมิ ปรับเท่าไหร่ก็ปรับเอา เดี๋ยว20ก่อน ซ้ายขวา อุณหภูมิปรับอุณหภูมิ เอาที่20ก่อนปรับอุณหภูมิซ้ายขวา speed พัดลม กดลงก็กดลงนี่เป็น auto นี่เป็นอากาศหมุนเวียนภายนอกภายในครับ โอเคตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว